วัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนำเด้อค่ะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน
ก๋วยเตี๋ยว
โอ้จริงๆ เขาเอิ่นว่าก๋วยเตี๋ยวหมูเปื่อยนะคะพี่น้องเนี่ยเขาเรียกก่อนนะคะนู่นมักสับสนก๋วยเตี๋ยวกับข้าวเปียกข้าวเปียกนี่สิเป็นอะไรกัน
เอา เป็นชิ้นดำอะ
คือไปเสือประดับเอาลงมือเลยกันหน่อย
ไปหน่อยเป็นโตสูงเหรอ
อือหือกันสูงคำไหนกันบอกกันตัวสูงอ่ะ
130
กาก
เป็นสูงร้อย
160
กับซ้ำกันอ่ะ
ห่างกันของ30
อืมแม่น
พอกันเสีย
ถ้ากันกินนมอีก4 ปีกันกับสูงซ้ำเลย
ที่หาเบิ่ง
อุ้ย
มันมีปออย่าง
ป2
ป1
เอาเออคือหมู
หาเบิ่งกันตอนปหานะคะว่ายังว่าสิเสียคือเก่า
ถ้าเทียบเป็นป1อะกันให้เอื่อยต้มหัวกันเลย เฮ้ยมึง
กันมาปหากันเลยสูงกว่าเอ่ยเหรอ
บอกได้สอบหยังบ้างตอนอยู่ในโรงเรียน
สอบหลายอย่างแต่กันสิได้สอบโอเน็ตเออปีนี้ลุงกำลังสิสอบโอเน็ตของม.3นะพี่น้อง
อือหือเกิดม.3มาแม่นบ่
หืม
เอ็ม.3แหละ
แมนวันป.4
แล้วอีก4 ปีว่าจะจบปริญญา
ฉัน
หืม
ฉันก็
กันเก่ง กันเดาเอาอะ เจ้ารู้จักแม่น้ำโขงบ่ รู้จักบ่
อือฮึ
มันอยู่หม่องไหนในโลก
ก็อยู่แถวกัน แถวกันก็มี
แถวบ้านนาไข่
บ้านนาไข่ แล้วก็
กะใกล้ๆ ฝั่งลาวไง
บ้านหนองหล่ม
บ้านนาไข่ก็คือบ้านที่ใกล้ฝั่งลาวที่สุดในจังหวัดเฮา
ซะบ่
แม่น
กันฮู้
ไปหลายเทื่อแล้ว
แต่ว่ามันมีหม่องหนึ่งนะพี่น้อง
ที่มันเป็น
ที่แบบย่างไปก็ได้ ติดฝั่งลาวเลยนะคะ
แม่น ชื่อว่าริมทราย
บ่แม่น
เอ้า ก็ริมทราย
อยู่จังหวัดอุดรหรือเปล่า เออ หรือว่าอุบลเนี่ยแหละครับเรา
ก็ลืม มักกินลืมเลย กินไปกินมาก็ลืม
ย่างบ่ฮอด 1 เมตรหรือ 1 โล เอ้ย บ่ฮอด 100 เมตรก็ฮอดอะ เพราะว่ามันไกล แถวใดนี่แหละ หนูเห็นในอันเขาเจ้าเอาลงนะคะ
ถ้ากลางน้ำโขงอะ มันไม่อย่างวะ มีอันตุ่มๆ เหมือนมา แต่ว่าเป็นก้อนหินเนี่ย กลางแม่น้ำโขง
ทำไม
เขา มันเป็นตำนาน
ตำนานเนี่ย
ตำนานพญานาค ตำนานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในประเทศไทยเฮา
ใช่
มันสิ แต่เก่า มันสิมีบ้านหลังหนึ่งแม่นบ่ ใกล้ๆ แม่น้ำโขง
อือฮึ
แล้วก็มันมีกระรอกเผือกตัวหนึ่ง มันแปลงเป็นกระรอก ก็คือ ตอนนั้นนะมันเป็นพญานาค แล้วมันก็แปลงเป็นกระรอกเผือก แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งอยากได้มันไปกิน แล้วก็ฆ่ามันเลย แล้วก็มีพญานาคอีก 100 ตนขึ้นมาจากบกน้ำ แล้วก็มันก็มาถล่มเมืองนี้เลย
ไผเล่าให้กันฟัง
ตำนาน บ่อยากเว้า
แล้วไผเล่าให้กันฟัง
ตำนาน
อ๋อ ตำนาน ตำนาน แล้วไผเล่า
ปู่ย่าตายายนี่แหละ
ไผ
ปู่ที่
เขาอาจสิตั๋วกันก็ได้
ถ้าเอื้อยบ่เชื่อ เอื้อยก็ไปจังหวัดกาฬสินธุ์ แล้วก็ไป ไปค้นหาใน YouTube หรือว่าอิหยังก็ได้
ว่า คนว่าฮักนกชาแนล ชาแนล มื้อนี้ได้เป็นเส้นหมี่เหลืองนะคะเนาะ บรรยากาศครบห้อง
บ่แม่นคุ้มห้อง
คือหยังคะ
เขียดน้อย
เออ เดี๋ยวพี่ ลืมเอาเขียดน้อย กินไปกินมาก็ลืม
คือกันเลย แต่ว่าจำได้เบิดทุกอย่าง
อ้าว ตอนกันก็ลืม
ฮะ เอ้ย อิ่มยัง แต่ก็ยังบ่อิ่ม ใหญ่ไปเลย นี่ ทุกคนน่าสิมัก นี่ ของมักทุกคนเลยนะ ไต
มันคือเนื้อเปื่อยนะคะพี่น้อง อ่ะ ขอคำใหญ่เพื่อพี่เพื่อน้องลูก เพื่อให้มาเห็นการกินเสร็จเลย
โอ้ย แต่ยังกินแต่เนี่ย ก็มากินแต่พวกเนี้ย เออ
เสร็จแล้วนะ
เออ กินใส่กันน้ำเร็วๆ
กันอีกเนี่ย
อิ่มแล้ว เออ
ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องฮักนกชาแนล ชาแนลนำเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมซื้อของซอยน้องวุ้นนำเด้อค่ะพี่น้อง ทางเฮามีสินค้าหลายอย่างเป็นสินค้าตามฤดูกาล อย่างเช่นฤดูเห็ดเขานี่
มันจะมี
เห็ดนะคะพี่น้อง เห็ดแล้วก็อึ่งนะ น้องวุ้นก็เห็นเขาไปกาดอยู่ เพราะว่าฝนตกนะคะเดี๋ยวนี้
แมงมะลิก็มี
แมงมะลิยังเหลือแต่แบบขาไข่นะคะพี่น้อง ถ้าพี่น้องสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ
สำหรับคลิปนี้
ใจเย็น
โอเค
แล้วก็มื้อนี้มาเอาบรรยากาศที่ทุ่งนานะคะ อันนี้เขาเจ้าเอิ้นหยังกัน
เขากำลังสิถอกเนี่ย
ฮะ
เขากำลังสิถอก
คืออะไร
ก็คือเขาเนี่ยมันกำลังสิแตกออกมา
ก็คือสิมีเขาออกมาแล้ว
เออ แล้วก็เฮาก็เกี่ยวได้ไง เหลืออีก 2-3 ปีเนี่ยเฮาสิเกี่ยว
อีก 2-3 เดือนหรือเปล่า อีก2-3 ปีมันน่าสิได้ข้าวหลายกระสอบอยู่เนาะพี่น้อง
โอ้ย
ค่ะ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องฮักนกชาแนล ชาแนลด้วยค่ะ ร่ำๆรวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ